ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Stillsport ครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึง สถิติทีมชาติไทยในยุค อิชิอินะครับว่าเขาได้ ทำสถิติอะไรไปบ้างแล้วก็ มีฟอร์มยังไงแล้วก็ ทำให้ไทยประสบความสำเร็จอะไรบ้างแล้วก็มี พัฒนาการของฟุตบอลไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างในยุคอิชิอินะครับวันนี้ผมก็จะมา นำเสนอเรื่องนี้นะ เพราะว่าอิชิอิเนี่ยเขาได้รับงานคุมทีมไทยเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ยังไม่ เห็นเราก็ยังไม่ได้ ทันที่จะรู้ได้ว่าโค้ชคนนี้นะจะมีการจัดทีมหรือปรับ วิธีการเล่นยังไงนะครับทำให้เรา มีการเดา line up อะไรพลาดไปบ้างแล้วก็นักเตะที่เขาคัดเข้าทีมชาติเนี่ย จะมีการ คาดการณ์ที่คลาดเคลื่อนนะครับ ทำให้ เราเนี่ยไม่สามารถอ่านใจอิชิได้นะว่าเขาจะเล่นบอลสไตล์ไหนจะพาทีมไทยเราไปสู่ การเล่นอย่างสไตล์การเล่นยังไงนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมารวบรวมนะครับ ทั้งสไตล์การเล่นแล้วก็ทั้ง สิ่งที่เขานำมาพัฒนาฟุตบอลไทยแล้วก็ มีสถิติ ที่น่าสนใจแล้วก็ในระหว่างที่เขาคุมทีมชาติไทยเนี่ยสถิติที่เขาทำได้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ การพัฒนาหลังจากที่อิชิอิเข้ามาเนี่ยมันทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ย มีจุดเด่นหรือจุด ที่พัฒนายังไงนะครับเราก็มา ร่วมพูดคุยกันนะครับเพราะว่า หลังจากแมตช์ที่เราเจอกับสิงคโปร์แล้วก็สามารถชนะ สิงคโปร์ไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 นะครับแต่แล้วก็ไม่พอที่จะเข้ารอบในการคัดเลือกฟุตบอลโลกนะนี่คือ เป็นการ จะรวบรวมสถิตินะครับการ คุมทีมของอิชิอิในการมารับงานคุมทีมชาติไทยนะ มาเริ่มมาที่หัวข้อแรกครับอิชิอินะครับเตรียมจัด เต็มเกมรุก นัดดวลไทยสิงคโปร์ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอันนี้คือหัวข้อที่เราจะพูดกันนะ คือ สถิติล่าสุดที่เขาคุมทีมที่เจอกับอาเซียนที่เจอกับทีมในอาเซียนนะ อิชิอิก็ได้เล่นเกมที่บอกเลยว่ารัดกุมนะครับแล้วก็ มีเกมรุกที่ดุดันเหมือนกันนะไม่ใช่รัดกุมอย่างเดียวนะ ทำให้เราได้เห็นความหลากหลายของอิชิอินะครับ และแต่ว่า เรื่องแต้มเรื่องผลการแข่งขันเนี่ยเราก็ยังยิงประตูสิงคโปร์ได้ไม่มากพอนะทำให้เราตกรอบนะ นี่คือสถิติทั้งหมดนะ สถิติทั้งหมดนะครับที่ผมได้รวบรวมมาเกี่ยวกับโค้ชอิชิอิที่มาคุมทีมชาติไทยนะตั้งแต่โค้ชอิชิอิเนี่ยรับงานคุมทีมชาติไทยเนี่ยไทยเราก็อยู่ในอันดับผมไปเช็คมาแล้วนะอันดับที่เราอยู่ตอนนี้ก็คืออันดับหนึ่งอันดับที่100เป๊ะๆนะครับ เราติด top 100นะครับ อันดับปัจจุบันนะครับ เราติด top 100เป๊ะๆเลยครับในยุคอิชิอินะ ซึ่งตลอดทั้ง 8 นัดเนี่ย ที่เราต้องเจอความยากการคุมทีมดวลกับทีม ในระดับเอเชียที่สูงกว่าเรานะที่มี tier อันดับโลกสูงกว่าเรา โดยเฉพาะในศึกเอเชียนคัพที่กาตาร์นะโดย สถิติการคุม 8 นัดนะ อิชิอิพาไทยคว้าชัยชนะไปแล้ว 1 นัดนะครับ เสมอ 4 นัดแล้วก็แพ้ 3 นัดนะครับ สถิติอิชิอิคุมทีมชาติไทย 8 นัดเจอกับทีมที่มี ranking เหนือกว่าไทยทุกทีมไล่มาตั้งแต่ ญี่ปุ่น อันดับ 17นะแล้วก็คีร์กิสถานอันดับที่ 98 ของโลกนะ โอมานอันดับที่ 74 ของโลก ซาอุอันดับที่ 56 ของโลก อุซเบกิสถานอันดับที่ 68 เกาหลีใต้อันดับที่ 22 และจีนอันดับที่ 88 นะ ในการเจอกับสิงคโปร์อันดับที่ 155 ของ โลกเนี่ยในศึกการคัดเลือกบอลโลกโซน เอเชีย นัดสุดท้ายจะเป็นครั้งแรกที่อิชิได้ เจอกับทีมที่มี ranking ต่ำกว่า แล้วก็สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 แต่ว่า ผลต่างประตูนะสกอร์เราไม่เพียงพอที่จะทำให้เราเข้ารอบนี่คืออาจจะเป็น จุด ผิดพลาดครั้งแรกที่อิชิอิเนี่ย มาคุมทีมชาติไทยคือการที่ พาทีมชาติไทยตกรอบการคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับ จะพูดว่าพาก็ไม่ได้ครับว่าก่อนที่อิชิอิจะมาเนี่ย ก็มีโค้ชมาโน่มาก่อนมาโน่ได้สานต่อให้อิชิอิทำต่อนะครับ ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้เราเข้ารอบไปได้นะสำหรับสถานการณ์ที่ผ่านไป 5 นัดเนี่ยทีมชาติไทยมี 5 คะแนนนะ ในการศึกแต่ในนี้ผมก็จะบอกเลยครับว่าไทยเรามี 5 คะแนนเราคะแนนเรามันน้อยกว่าจีนแล้วก็เราชนะสิงคโปร์เนี่ยแต้มมันก็ มี 8 แต้มเท่ากับจีนทุกอย่างเท่าจีนหมดแต่ว่าเราแพ้จีนครับทำให้เราอยู่ที่อันดับ 3 นะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกันถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะซึ่งผมจะขึ้น รวบขึ้นอะไรให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อสินค้านะครับที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ย เว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะ ให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะ จากแอป Lazada นะ ซึ่งการ อันนี้ก็บอกได้เลยว่า สถิติของอิชิอิที่มาคุมเนี่ย ผมจะสรุปอีกทีหนึ่งนะ สถิติของอิชิอิที่มาคุมทีมชาติไทยนะ เขาได้ แข่งเขาได้พาทีมชาติไทยลงแข่งเนี่ย8นัดนะครับ โดยสถิติการคุม8นัดของอิชิอิเนี่ย ชนะ1นะครับ เสมอ4แล้วก็แพ้3แล้วก็สถิติ ต่อมาก็คือ การที่เราชนะครั้งแรกในศึกเอเชียนคัพนะครับ ชนะครั้งแรกในศึกเอเชียนคัพแล้วก็ พาทีมชาติไทยเข้า top 100นะครับ top 100นะ เป็น ในรอบหลายปีเราสามารถยืนอยู่ใน top 100ของโลกได้นะถือว่าเป็นผลสำเร็จของทีมชาติไทย แล้วก็สามารถ มีแต้มจากการแข่งขันนัดสำคัญสำคัญได้นะครับ นี่คือข้อดีของอิชิอิแล้วก็สามารถ ใช้นักเตะได้อย่าง บอกได้เลยว่าเข้าแท็กติกของโค้ชอิชิอิที่ได้เรียกมานะ แล้วก็ มี การทำ สไตล์การเล่น การ ผสมผสานแท็กติก การประกบตัวการโซนนิ่งที่บอกเลยว่ามันเนียนขึ้นนะเนียนกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น แต่ว่า สถิติล่าสุดของอิชิอิในศึกคัดบอลโลกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราก็ ชนะสิงคโปร์แล้วก็เสมอจีนแล้วก็แพ้จีนชนะ แล้วก็เสมอ เกาหลีใต้แล้วก็แพ้เกาหลีใต้นะนี่คือ สถิติ ของอิชิอิในคัดฟุตบอลโลกเนี่ยผมจะสรุปอีกทีหนึ่งครับว่าสถิติอิชิอิในศึกคัดบอลโลกก็คือ เสมอเกาหลีใต้ในบ้านแล้วก็แพ้เกาหลีใต้เนาะ ที่ไทยนะครับ ที่แข่งที่ราชมังแล้วก็ ไปเสมอที่จีนในบ้านจีน แล้วก็ชนะสิงคโปร์ในราชมังคลาในบ้านไทยนะ3-1นะครับ แล้วก็ แต้มไม่พอครับ ผลต่างประตู GD ไม่เพียงพอที่จะทำให้ไทยเข้ารอบได้นะทำให้ทีมชาติไทยตกรอบคัดเลือกบอลโลกไปอย่างน่าเสียดายนี่คือ สถิติ การคุมทีมของอิชิอินะครับในการพาทีมชาติไทยลุยศึก เอเชียศึกชิงแชมป์เอเชียแล้วก็ศึกคัดฟุตบอลโลกปี 2026 นะสำหรับความคิดเห็นของผมสำหรับอิชิอิเนี่ยผมอยากให้โค้ชอิชิอิเนี่ยได้ทำทีมไปต่ออยากให้อิชิอิได้ไปต่อในการคุมทีมชาติไทยนะ แล้วก็ผมให้คะแนนเนี่ยจาก10คะแนนเนี่ยผมให้อิชิอิไป7คะแนนนะผมให้ผ่านนะครับเพราะว่าอิชิอิได้มา คุมทีมด้วยระยะเวลาที่กระชั้นชิดแล้วก็การเตรียมทีมก็ทำได้ไม่ ได้เยอะไม่ได้เวลาเยอะเท่าที่ควรนะทำให้การเลือกตัวการจัดอะไร การจัดแท็กติกจัดอะไรเนี่ยทำให้ มันมีต้องรัดกุมต้อง safety หน่อยแล้วก็มีความที่เรียกได้ว่าสมดุลในทีมสมดุลในที่นี้ก็คือ สมดุลในแบบ ที่แท็กติกอิชิใช้ในการเจอ กับทีมที่มากับทีมที่เป็นคู่แข่งของทีมชาติไทยนะ เป็นการ สำหรับผมผมให้ไปต่อนะเป็นการคุมทีมที่บอกเลยว่า smooth อยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ว่า ผลงานล่าสุดเนี่ยไม่ค่อย ดีเท่าไหร่แต่ผมก็อยากให้อิชิได้ทำทีมต่อไปเรื่อยๆนะให้เขาได้สร้างทีมนานๆนะครับ สำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรืออยากแสดงความคิดเห็นว่าจะให้คะแนนเต็ม10เนี่ยคุณให้อิชิเท่าไหร่และคุณยังให้อิชิเนี่ยไปต่อไหมสำหรับ ใครที่อยากร่วมแสดงความเห็นก็สามารถแสดงความเห็นมาได้นะ สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะครับในคอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็ สามารถร่วมตอบคำถามได้นะครับว่า10คะแนนเนี่ยคุณให้อิชิกี่คะแนนแล้วก็ คุณจะให้อิชิเนี่ยคุมต่อหรือเปล่านะครับ นี่คือคำถามของผมที่อยากถามคนดูนะ แล้วก็สามารถร่วมคอมเมนต์ในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะแล้วก็ ผมก็ได้มาสรุปสถิติทั้งหมดนะสรุปสถิติอีกครั้งหนึ่งก็คือคุม8นัดเนี่ยชนะ1นัดเสมอ4แล้วก็แพ้3นะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ